วันหยุดสุดสัปดาห์พ่อและแม่ได้พา Papapha มาเที่ยวที่บ้านพักตากอากาศ Papapha จำได้ว่าเคยมาที่นี่เมื่อสิบปีก่อน บ้านดูเก่าห้องใต้หลังคาดูวังเวงมากเลย ตกกลางคืน Papapha ตื่นขึ้นกลางดึกมองไปรอบๆ ได้ยินเสียงแผ่วเบาพูดว่าหนูอยู่ตรงนี้ เช้าขึ้นมา Papapha ก็เลยขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา แล้วก็พบกล่องเก่าๆใบหนึ่ง เธอหยิบไดอารี่มาทำความสะอาด เพราะว่าฝุ่นหนาเตอะ ไดอารี่ได้วาดรูปจิ๋วพร้อมกับข้อความว่าทำไมไม่มีใครฟังฉันเลย และ Papapha ก็พบจดหมายเก่าในไดอารี่ที่จ่าหน้าถึงฟ้า เสียงกระซิบเบาๆบอกว่าช่วยส่องให้ฉันที Papapha เลยตัดสินใจจะเอาจดหมายไปถามคนในหมู่บ้าน เข้าไปถามลุงเจ้าของร้านขายของเก่า ลุงก็ทำเสียงเข้มว่าอย่าไปยุ่ง Papapha ก็มานั่งเศร้า แล้วก็แอบคิดสงสัยว่าจะทำยังไงดี และในคืนนั้นเอง Papapha ได้หลับฝันว่าตัวเองเดินไปในห้องร้างห้องหนึ่ง เห็นเด็กผู้หญิงชื่อจิ๋วนั่งร้องไห้อยู่มุมห้อง พวกเขาไม่ฟังฉันเลย Papapha สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เฮ้ยหรือว่า เอาล่ะ ตอนนี้ Papapha ก็เลยตัดสินใจ เขียนจดหมายไปที่โรงเรียนเก่า แล้วก็ถือซองออกไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ แววตาแน่วแน่ ขณะที่หย่อนจดหมายลงตู้ไปรษณีย์ก็เห็นเงาของจิ๋วยิ้มบางๆ Papapha กลับไปที่ห้องใต้หลังคา ก็พบผนังขีดข่วนว่าฟ้าเธอฟังฉันบ้างไหม ภาพย้อนอดีต จิ๋วถูกเพื่อนแกล้งแล้วก็ไม่มีใครช่วยเลย จิ๋วนั่งเหงาๆในห้องใต้หลังคาวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของเธอ ภาพตัดมาที่ฟ้า เมื่อรู้ข่าวเพื่อนในอดีต เธอก็กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวโหจิ๋วเขาขอโทษนะ ที่วันนั้นเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยอะ แต่ตอนนั้นเองที่ห้องใต้หลังคาก็เหมือนได้ปลดปล่อยจิ๋วออกไป ที่เธอทำให้เพื่อนที่รักที่สุดได้รับรู้ว่าเธอจากไปยังไง เด็กบางคนไม่ได้ต้องการให้โลกทั้งใบเข้าใจ แค่ต้องการใครสักคนที่จะฟังจริงๆ บางครั้งคำล้อเล่นของเราอาจกลายเป็นแผลลึกในใจของใครบางคนไปตลอดชีวิต และสำหรับใครบางคนมันอาจจะถึงชีวิตทั้งชีวิตของเขาจริงๆก็ได้